I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับวันนี้มาพบกับรายการ ของอร่อยในนครปฐมอีกครั้งนะฮะตอนนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนมารู้จักกับ ร้านอาหารอิสลามนะครับใครที่เป็นสายเนื้อห้ามพลาดนะครับ EP นี้คือ เมนูที่เกี่ยวกับเนื้อเต็มๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันแล้วก็บอกอีกนิดนึงร้านนี้จะอยู่แถว โรงพยาบาลนครปฐมนะครับอยู่ที่ซอย 7 ครับเข้าซอยมานิดนึงแต่ตรงทางเข้าเนี่ยจะสังเกตยากนิดนึง ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็กด GPS มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อร้านแล้วก็ลงGoogle Map ให้ดูว่าเราจะต้องพิมพ์ต้อง search ยังไงฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าว่าร้านนี้จะ มีอะไรที่น่าทานบ้างครับวันนี้เป็นร้านธรรมดาแล้วอย่างที่ผมบอกทุกคนว่านครปฐมเนี่ยร้านทรงเนี้ย เด็ดหลายๆร้านเลยครับไปดูด้านในกันสำหรับทางเข้าร้านเนี่ยจะสังเกตยากนิดนึงนะทุกคนอาจจะสังเกตตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะมีป้ายเล็กๆอยู่ฝั่งตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วพอเรามาถึงตรงเนี้ย มันจะไม่มีป้ายบอกแล้วเราต้องระวังตรงเนี้ยระวังเลยถ้าเลยไปนู่นก็คือจะเข้าองค์พระปฐมเจดีย์ทุกคนเส้นนี้คือตรงไปสู่องค์พระ ก็เข้ามาในนี้ได้เลย ในนี้ก็จะมีที่จอดเยอะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นไหมที่จอดค่อนข้างเยอะฮะ จอดรถได้ผมว่าเป็น10 คันอ่ะตรงนี้ริมรั้วอะไรนี่โซนนี้ก็จอดได้ฮะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าว่า มีอะไร ให้เรากินบ้างครับไป ร้านนี้เปิดมาประมาณ3 ปีได้นะครับคุณป้า
ได้ค่ะ
อ๋อ ชื่อร้านนี่อ่านว่าอะไรครับ
ไอเอาอา
ลาลาเลยใช่ไหมครับลาลาฮา อาหารที่นี่คือเป็นอะไรนะผมเห็นมีสัญลักษณ์ Halal ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นอาหารมุสลิมครับ
แสดงว่าชุมชนแถวๆนี้ก็จะเป็นเหมือนมุสลิม
ใช่พี่น้องกันหมด
อ๋อ
อยู่ตรงละแวก
ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ร้านเปิดประมาณ8:30ถึง4 โมงเย็นครับ
8:30ถึง4 โมงเย็น แล้วมีวันหยุดบ้างไหมครับ
วันหยุดเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อหยุดเสาร์อาทิตย์โอเค แล้วถ้าพูดถึงเมนูแนะนำนี่ถ้าคนมาที่นี่คือแนะนำเมนูอะไรดีครับ
ก็จะเป็นเนื้อย่างต้มแซ่บ แล้วก็พวกเมนูเนื้อเนื้อเปื่อยเนื้อแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อก็จะมีเหมือนพวกอาหารตามสั่งทั่วไปด้วยแต่เมนูจะหลักๆเน้นที่เนื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครที่เป็นสายเนื้อก็ต้องร้านนี้เลยเนาะโอเค มาทุกคนเราได้เมนูที่สั่งมาแล้วนะครับเมนูแรกนี่เป็นข้าวผัดเนื้อเค็มครับทุกคน นี่อันนี้เป็นข้าวผัดเนื้อเค็มครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วน่ากินมากเลยอะ สายเนื้อนี่กลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน แล้วส่วนชามนี้เป็นต้มแซ่บนะครับเนี่ยปึ๊บ เดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่า กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยผมสายเนื้อด้วยไง เนื้อเขาอร่อยนะ เนื้อหมักเลยทุกคน ข้าวผัดนี่คือหอมมากอะ สายเนื้อเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังนะร้านเนี่ยเข้ามาได้เลย เดี๋ยวลองเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะ โหนี่มีแบบ ติดมันเล็กๆเงี้ยนะ อร่อยอ่ะ จริงนะผมว่า อาหารที่เป็นเนื้อเนี่ย ร้านอิสลามเนี่ยเขาทำอร่อยมากนะ ใครผ่านมาโซนนครปฐมนะมาแวะได้เลยฮะใครชอบเนื้อชอบอะไรเงี้ยเป็นร้าน local บ้านๆแบบนี้เลยเนี่ย ดูด้านหลังผมเนี่ยโห แต่ที่นั่งร่มเย็นนะครับเย็นสบายมากเลยทุกคน ดูต้มแซ่บเนื้อ เนื้อเปื่อยๆลองต้มแซ่บกันบ้างนะ ผ่านหมดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะดูเนื้อนี่ เนื้อชิ้นใหญ่มากนะ เป็นเนื้อเปื่อยๆเลยอ่ะ กลิ่นมะนาวหอมมากมะนาวนี่ขึ้นมาเลยอ่ะ ไปงั้นเดี๋ยวขอตัวทานก่อนดีกว่า ก็3เมนูนะที่ผมสั่งมาเพราะผมกินไหวอยู่แค่นี้แหละเยอะกว่านี้ไม่ไหวจริงๆเขามีเมนูอีกเยอะเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายเมนูให้ดูว่าเมนูมีอะไรบ้างเนี่ย มีเยอะเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ขอตัวกินแป๊บนึง
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my
เค็มทอด มีขายเป็นโล โลละ450
อ๋อ อืม
ครึ่งโลก็230จ้า
ส่งด้วยไหมครับ
ส่งค่ะใกล้เคียงนะไกลๆไม่ไป
อ๋อใกล้เคียงใช่ไหม อ๋อ
<laughs> มันไม่มีคนไปส่ง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อมาร้านนี้ก็มีเมนูไก่
ค่ะมีไก่แต่ไม่มีอาหารทะเลนะ
อ๋อ
จ้า
ก็คือเมนูจะเป็นเนื้อกับไก่นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เมนูหลักๆที่คนมานี่ต้องมาสั่งนี่อะไรครับป้า
ก็มีเนื้อย่างแล้วก็ผัดหน่อไม้แล้วก็ต้มแซ่บ
อ๋อ3อย่างนี่คือเมนูหลัก
ค่ะใช่
เนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูข้างหลังครัวเลยนี่ทุกคนกำลังย่างอยู่นี่เลยฮะ นี่เนื้อย่างจิ้มแจ่วที่เราทานกันเมื่อกี้นี่เลย ก็เนี่ย สามารถซื้ออย่างเงี้ยกลับไปบ้านได้ครับเพราะมีเป็นแพ็คด้วยครับเป็นโลครึ่งโลราคายังไงบ้างเอ่ย
ราคาโลละ600ครึ่งโล300ครับ
โอเคก็คือ
เราก็จะทำให้แล้วก็แถมน้ำจิ้ม
โอเค
พร้อมน้ำจิ้มไปด้วยไปย่างอย่างเดียว
เนี่ยทุกคนดูเตาย่างเป็นไงนะโหแบบ local อย่างนี้เลย หอมมากเลยครับเป็นแบบย่างเตาถ่านเลยนะ ก็สนใจก็สามารถสั่งซื้อกลับไปบ้านได้ฮะ เป็นไงครับทุกคนสำหรับร้านนี้ที่พาทุกคนมาทาน เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้น่าจะอยากมาทาน สายเนื้อเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับที่นี่เข้ามาทานได้เลยนะครับถึงจะเป็นร้านอาหารอิสลามแต่คนทั่วไปเข้ามาทานได้เลยมีเมนูเนื้อเมนูไก่ฮะ เจ้าของร้านก็ใจดีครับน่ารักคุยกันเองมาก ไปแล้วนะครับคุณป้าบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาช่วยอุดหนุนนะคะร้านลาลาม Halal นะคะ เปิด8:30ปิด4 โมงค่ะขอบคุณมากนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับEP นี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เห็นบรรยากาศต่างๆในร้านนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วเดี๋ยวดูกันว่า EP หน้าผมจะพาทุกคนไปหาอะไรอร่อยๆในนครปฐมที่ร้านไหนอีก รายการของอร่อยนครปฐมนี้ไม่เน้นร้านหรูนะครับต่อให้เป็นร้านแบบ local แบบนี้แต่ถ้าอร่อยหรือมีคนแนะนำมาเดี๋ยวเราจะไปแล้วใครมีร้านดีๆเด็ดๆในนครปฐมอย่าลืมแนะนำนะครับไปแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้า EP นี้ไปแล้วสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not.